ไม่ไม่แต่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูอาการนะครับ เจ้า Spark นะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ รุ่นคาบูนะครับ
โอ้เมื่อคืนได้ เอ็ม วี พี อย่างเยอะเมื่อคืน
ดูว่า ทำไมรุ่นพวกนี้นะครับ Spark นะครับ รุ่นเก่านะครับ ทำไมเวลาสตาร์ทนะครับ มันชอบแบบวืดนะครับ สตาร์ทไม่ค่อยเกาะนะครับ คล้ายๆเราเหยียบคลัตช์เอาไว้นะฮะ มาดูอาการนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
ไอเนี่ย ไอ้นุ๊กเล่น Free Fire
ก็คันนี้ก็ผมก็ถอดไว้แล้วนะครับ รื้อออกมาแล้วนะฮะ ชุด คลัตช์ก้อนนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ยังดีอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะฮะ
กดเลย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 
แผ่นคลัตช์นะฮะ
ลืมเลย
ก็ยังโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ สตาร์ทนะครับ วืดนะครับ ไม่ค่อยเกาะนะครับ ก็เป็นจากนะครับ
เฮ้ยเจ็ดอ่อน
ชุดลูกปืนวันเวย์นะครับ
เจ็ดอ่อน
ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ นะครับ อยู่ในชุดหน้านะครับ ชุดไอ ชามคลัตช์ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ ไปหาซื้อมานะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้นะฮะ เปลี่ยนก็จะสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ ปัญหา ประมาณว่าโรคประจำตัวนะครับ ของพวก Yamaha Spark นะครับ พวกเฟรสพวกอะไรฮะ รุ่นคาบูนะครับ รุ่นแรกๆ มันก็จะตัวนี้ก็จะ ครับลูกปืน วันเวย์ทำการเปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะจบนะครับ เช็คดูนะครับ พวกนี้นะครับ แผ่นโค้งแผ่นคาร์ดนะครับ ความลื่นนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมคงไม่ได้ถ่ายไปตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่าจะ เจาะจงเอา จุดที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเป็นช่างคนที่ทำเป็นอยู่แล้วเขาก็ไม่ อาจจะไม่ต้องมานั่งดูทำ ถอดนะครับ ก็อันนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะครับว่า แก้จุดไหนนะครับ ให้มันจบนะครับ ถ้าเราจะไปเปลี่ยนชุดแผ่นคาร์ดแผ่น
เอ้ยมึงเล่นแหละ
ไอ้พวกสปริง คลัตช์ก้อนนะครับ ก็ไม่ไม่จบนะครับ ถ้าจะจบเราต้องเปลี่ยนชุดลูกปืนวันเวนะครับ เราก็จะสตาร์ทง่ายนะครับ เปลี่ยนลูกปืนเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตั้งชุดคลัตช์ด้วยนะครับ ตัวน็อตตั้งคลัตช์อยู่ฝั่งนี้นะครับ บริเวณนี้นะฮะ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันหลังมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับ ประสบการณ์กันนะครับ นี้ก็สวัสดีครับ